ลองจินตนาการว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรถ้ามีสาวๆวิ่งไล่ตามคุณ ส่งผลให้คุณดูน่าเคารพนับถือ ลองนึกว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรหากได้ใช้ชีวิตแบบในฝันที่ต้องการ สิ่งที่พวกคุณกำลังจะได้เรียนรู้คือหนึ่งในความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อพูดถึงบุคคลที่ประสบความสำเร็จว่าพวกเขามีวิธีการอย่างไรถึงทำสิ่งเหล่านั้นได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ ดังนั้นลองคิดย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่มนุษย์เราทุกคนเป็นเพียงมนุษย์ถ้ำและไม่มีใครรู้จริงๆว่ามนุษย์อยู่บนโลกใบนี้มานานแค่ไหนแล้ว บางคนบอกว่าหลายล้านปี บางคนเชื่อว่าประวัติศาสตร์ของเราย้อนหลังไปนับหมื่นปี แต่ไม่ว่าคุณจะแยกมันออกอย่างไร มนุษย์ของเรานั้นใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้มานานแล้ว และสิ่งที่เราหลายคนลืมก็คือสิ่งสำคัญที่สมองของเราได้รับการออกแบบมาเพื่ออยู่รอด ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าคุณจะได้เรียนรู้ว่าเหตุใดผลที่ตามมาของข้อเท็จจริงนี้จึงยิ่งใหญ่ ดังนั้นหมายความว่าสมองของเราต่อต้านต่อการเปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาติ สมองของเราต่อต้านต่อการพัฒนา และพวกมันต้องการให้เราติดอยู่ในวัฏจักรความสะดวกสบาย ถ้าเราออกไปหาอาหารแล้วเจอต้นส้มต้นใหญ่ ก่อนที่เราจะออกไปหาอาหารอีก ในฐานะมนุษย์เรามักจะเดินกลับไปที่แหล่งอาหารแหล่งนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีก จนกว่าเราจะถูกบังคับให้เปลี่ยนหรือจนกว่าแหล่งอาหารนั้นจะหมดลง และตอนนี้พวกคุณส่วนใหญ่อยู่จุดนี้ จุดที่ต้นส้มของคุณนั้นหมดแล้ว จุดที่ชี้ให้เห็นถึงชีวิตของคุณที่คุณรู้สึกเหนื่อยกับการเล่นเกมทั้งวัน คุณรู้สึกเบื่อที่ไม่ได้ปรากฏตัวต่อหน้าสาวๆ และตอนนี้ความปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงของตัวคุณนั้นแข็งแกร่งมาก จนคุณพร้อมที่จะปรับปรุงและพร้อมที่จะออกไปสู่โลกกว้าง และเปลี่ยนความเป็นจริงบางสิ่งให้เป็นสิ่งที่เหมาะสมกับชีวิตในอุดมคติของคุณ ในฐานะมนุษย์สมองของเรามีข้อบกพร่องโดยธรรมชาติ เพราะมันชอบความสะดวกสบาย นี่คือสาเหตุที่พวกเราหลายคนติดโดพามีนอย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกับคุณที่ได้รับจากการดูวิดีโอตอนนี้ คุณจะเห็นว่าสมองของเราได้รับการออกแบบมาเพื่อให้เราอยู่ในสภาพที่สบายตลอดเวลา และนี่คือเหตุผลว่าทำไมในการศึกษาที่หนูได้รับคันโยกเพื่อดึงสารโดพามีนในสมองของพวกมันทำให้พวกหนูเหล่านั้นจะนั่งอยู่ตรงนั้นและดึงคันโยกจนกว่าพวกมันจะตาย และพวกเราหลายคนในทุกวันนี้ก็เหมือนกับหนูที่ไม่สามารถหยุดดึงคันโยกของโดพามีนในตอนนี้ได้ เชื่อหรือไม่ว่าพวกเราหลายคนตกอยู่ในสถานการณ์ที่เราพอใจกับการเป็นผู้แพ้ พอใจกับต้นส้มเล็กๆของเรา ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้ได้ตลอดไป และสำหรับหลายๆ คนการเป็นตัวของตัวเองอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอ เพราะตัวเราเองไม่ต้องการเปลี่ยนแปลง เราไม่ต้องการปรับปรุง เพราะถ้าเรายังเป็นตัวของตัวเองอยู่ หรือถ้าคุณเอาแต่ฟังสมองของคุณที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณรู้สึกสบายตลอดเวลานั้น คุณก็จะทำสิ่งที่คุณเคยทำมาตลอดและรับผลลัพธ์แย่ๆเหมือนเดิม ตอนนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งในความลับที่ยิ่งใหญ่ของเหล่าบุคคลที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก หรือผู้ชายที่สามารถไขความลับที่เกี่ยวข้องกับการเอาชนะธรรมชาติของสมองตัวเองได้ ผู้ชายส่วนใหญ่ลงเอยที่จะรอจนกว่าต้นส้มนั้นจะถูกฟ้าผ่าและถูกไฟเผาพื้นที่นั้นไป พวกเขารอจนกระทั่งต้นไม้แก่จนไม่มีผลที่จะให้อีกต่อไป แต่คุณจะไม่ลงเอยแบบนั้น บุคคลที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือผู้ชายที่มีสาวๆไล่ตาม และผู้ชายอื่นหันมามองที่พวกเขาโดยหวังว่าพวกเขาจะเป็นแบบนั้นได้ และสิ่งที่ผู้ชายยอดเยี่ยมเหล่านี้ทั้งหมดมี บุคคลที่ประสบความสำเร็จเหล่านี้มีเหมือนกันคือ พวกเขาเลือกที่จะลบล้างโปรแกรมเริ่มต้นของธรรมชาติ พวกเขาเลือกที่จะแทนที่โปรแกรมที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด หลีกเลี่ยงโปรแกรมความสะดวกสบาย และสิ่งที่พวกเขาเลือกคือทำในสิ่งที่ยากแทน ดังนั้นแทนที่เราจะเป็นเหมือนหนูเหล่านี้ที่ไม่สามารถหยุดดึงคันโยกได้ แต่บุคคลที่สำเร็จจะบอกว่าพอได้แล้ว และหาเส้นทางออกจากกรงขังอันไม่มีที่สิ้นสุดนี้ และถ้าคุณอยากจะเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จหรือผู้ชายที่ยอดเยี่ยม ในเกมที่เราเรียกว่าชีวิต หากคุณต้องการให้สาวๆไล่ตามคุณ หากคุณต้องการความเคารพจากผู้อื่นในเกมชีวิต คุณก็ต้องเลือกที่จะลบล้างโปรแกรมเริ่มต้นที่ทำให้คนส่วนใหญ่ตกเป็นทาสผู้ชายจำนวนมากในโลกปัจจุบันเป็นเพียงการดำรงชีวิตอยู่มากกว่าการมีชีวิตอยู่ พูดง่ายๆก็คือใช้ชีวิตไปวันๆมากกว่าสร้างสรรค์ชีวิตแบบที่ตัวเองต้องการ เพราะพวกเขาเลือกความสะดวกสบายมากกว่าการฝึกฝนพัฒนา สุดท้ายไม่มีสิ่งที่เรียกว่าสูตรโกงสำหรับชีวิต ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้จริงๆนั้น คือเลือกความเป็นเลิศหรือสิ่งที่ยอดเยี่ยม ตอนนี้เป็นเวลาที่คุณจะเลือก และสิ่งที่ผมจะบอกคุณก็คือคุณทำได้ยอดเยี่ยมแล้ว ถ้าคุณดูมาถึงตอนท้ายนี้ ขอบคุณครับ